ใครที่เข้ามาแล้ว รบกวนบอกผมทีนะครับว่า มันได้ยินเสียงชัดเจนหรือเปล่านะครับผมหรือมีเสียงรบกวนหรือเปล่านะครับผมภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่ารบกวนบอกผมนิดนึงนะครับผม FCI Used Car นะครับ วันนี้ไลฟ์อัปเดตสต็อกสินค้านะครับผม ไลฟ์ไม่ขึ้น มีคนเข้ามาดูไหม ไลฟ์ไม่ขึ้น ทำไมไลฟ์ไม่ขึ้นแปลกๆเนาะ เอาเป็นว่าใครเข้ามาแล้วกด1กดหัวใจกดคอมเมนต์หรือกดอะไรมาก็ได้นะครับกดทักทายก็ได้ครับว่า FCI Used Car ก็ได้นะครับ อย่างน้อยผมจะได้รู้ว่า FC เข้ามาดูแล้วได้ยินเสียงชัดเจนหรือเปล่านะครับผมวันนี้ ผมมาอัปเดตสต็อกสินค้านะครับ ร้านเรานะครับชื่อว่าร้าน IZE USED CAR นะครับเบอร์ตามนี้เลยนะครับมีหน้าร้านชัดเจนตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสาย2นะครับผมศาลาธรรมศพซอย26อยากจะมาดูรถอยากจะมาทดลองขับนะครับแนะนำโทรเข้ามาก่อนนะครับเบอร์ตามนี้เลยนะครับ 081-495-2929 081-495-2929 เราขายรถยนต์มือ2ร้านเราขายเฉพาะเงินสดนะครับผม เราขายเฉพาะเงินสดและที่สำคัญ เราอยากจะพามาดูหนึ่งสิ่งนะครับ บางคนอาจจะเคยเห็นเรา ถ่ายคลิปช็อตสั้นๆลงไปนะครับเกี่ยวกับระบบซักฟอกนะครับระบบสุดท้ายนะครับก่อนที่จะส่งรถให้กับลูกค้าวันนี้ผมมา ให้ดู คันนี้นิดนึงนะครับ คันนี้เป็นของ Toyota Camry นะครับผม Camry มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับผมเก็บช่วงล่างไปประมาณ 9,000 เกือบ 10,000 บาทเก็บสีไปอีก 20,000 กว่าบาทนะครับผมตอนนี้อยู่ขั้นตอนถอดซักถอดฟอกนะครับผมเดี๋ยวให้ตากล้องแพนตรงนี้ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวค่อยเดินเข้าไปดูรถนี่นะครับเบาะจะถอดออกมาซักแบบนี้เลยนะครับพวก พรมต่างๆเนี่ยนะครับจะถอดออกมาซักแบบนี้เบาะนะครับซักเสร็จแล้วมันจะเห็นคราบไอ้พวกเนี้ย พวกอันนี้เป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับมันก็จะมีแบบรอยแตกลายงาแต่ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวช่างเบาะกำลังจะมานะครับเขาจะมาทำการเก็บชิ้นเก็บโป๊เก็บพ่นนะครับทำให้มันเหมือนใหม่ที่สุดเท่าที่จะใหม่ได้นะครับผมเป็นเทคนิคของการซ่อมเบาะหนังนะครับผมนี่นะฮะ เป็นหนังแท้เดิมมาจากโรงงานนะครับเราถอดซักถอดฟอกแบบนี้ทุกชิ้นนะครับนี่นะฮะเห็นไหมตัวเนี้ยเราล้างนะครับอันเนี้ยเขาถอดซักถอดฟอกล้างไม่มีฝุ่นเลยเห็นไหมเนี่ยฮะเนี่ยไม่มีฝุ่นเลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวมาดูในส่วนของชิ้นส่วนต่างๆนะครับผม นี่นะฮะเราทำเต็มระบบนะครับผมลองคิดลองคำนวณดูว่าแพงหรือเปล่าอย่างคันนี้นะครับเมื่อวานผมไลฟ์ใน TikTok ไปแล้วนะครับคันนี้ บางคันขายอยู่ 260,000 280,000 300,000 200,000 ต้นแสนปลายๆก็มีแต่คันนี้เราเปิดที่ 229,000 บาทนะครับได้รถมือเดียวป้ายแดงออกห้างได้ตัวท็อปสุด 2.4V เจ้าของเดิมเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังที่มีสาขามากกว่า100 สาขาทั่วประเทศไทยนะครับผม นี่นะฮะอย่างงานภายในนะครับนี่นะฮะ ถอดล้าง หมดนี้ฮะเห็นไหม ล้างหมดนะครับล้างทุกชิ้นทุกซอกทุกมุมนะครับ เนี่ยในตะกร้าเนี่ยนะฮะกาบบันไดต่างๆนะฮะ เนี่ยฮะ สะอาดหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมลองดูนะฮะ ซื้อรถที่ไหนไม่รู้เป็นยังไงแต่ซื้อรถกับ IZE USED CAR รับรองเนียนสะอาดทุกจุดแน่นอนเก็บงานแม้แต่กระทั่งช่วงล่างยางล้อเบรกบอดี้เครื่องเกียร์ทำหมดนะครับอะไรเสียทำหมดนะครับอย่างแท่นโค้งแท่นเครื่องเสีย สายพานเสียช่วงล่างเสียเบรกเสียเราจัดการเก็บหมดนะครับผมเก็บหมดทั้งคันนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นจุดไหนองค์ประกอบของรถทุกส่วนเราเก็บหมดนะครับงานภายในเราก็เก็บหมดนะครับผมนี่นะฮะ ซื้อรถบางคน ไปดูรถนะครับดูที่เม็ดอาร์คเนี่ย ดู YouTube เนี่ยดู YouTube อ่ะเดี๋ยวไปรื้อเม็ดอาร์คดูเงี้ยพี่ไปรื้อพี่รื้อเม็ดอาร์คอ่ะพี่ดูได้แค่เม็ดอาร์คอ่ะแต่ซื้อกับผมอ่ะ ใครพี่ซื้อกับผมอ่ะพี่ได้เห็นซอกนะเห็นไหมยาแนวต่างๆเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดที่พื้นอ่ะ ซื้อกับใครไม่รู้แต่ซื้อกับเราได้เห็นเราถ่ายคลิปให้ดูทุกคันพี่ไปซื้อรถถ้าเขาประกอบเสร็จแล้วเขาปูเสร็จแล้วนะครับพี่ก็จะได้ดึงดูแค่เม็ดอาร์คแต่บางทีถ้าเขาตัดต่อตรงกลางมาพี่จะดูยังไงพี่จะยกรถขึ้นดูถ้าเขาถมดำเป็น print code มาพี่จะดูยังไงแต่อันนี้ผมให้ดูแบบเดิมๆเลยนะครับเดิมๆนี่นะฮะดูคลิปไม่เป็น หมายถึงว่าดูรถไม่เป็นนะครับแนะนำขอคลิปเราแล้วเอาไปให้ช่างช่วยดูก็ได้ให้ใครดูก็ได้ครับที่ดูรถเป็นว่า body มันเดิมมันเนียนมันมีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำออกดามตรงไหนหรือเปล่านะครับยินดีให้ดูยินดีให้ตรวจสอบเลยนะครับผม นี่นะฮะคันนี้มือเดียวป้ายแดงออกห้าง 2.4 ตัว V ออปชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับมาหลังไฟฟ้าเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าอุ่นเย็นอุ่นร้อนมีหมดนะครับผม นี่นะฮะ พวงมาลัย multifunction ปรับอุณหภูมิแอร์ได้ปรับเสียงลดเสียงได้มีม่านหลังแบบนี้ ระบบไฟฟ้าเป็นแบบออโต้ทั้ง4บานกุญแจแบบ keyless ปุ่ม push start นะครับผม กุญแจแบบ keyless ปุ่ม push start อันนี้เปิดไง เดี๋ยวผมเปิดอันนี้ให้ดูนะครับ เปิดท้ายให้ดูด้วยครับกุญแจแบบ keyless ครับ เปิดฝาท้ายโดยการกดกุญแจรีโมทได้เลยนะครับผมนี่นะฮะ นี่นะฮะดู หลุมอะไหล่นะครับคันนี้เข้าศูนย์บริการตลอดนะครับเข้าศูนย์บริการตลอดด้วยนะครับผมและเมื่อปีที่แล้วยางก็เพิ่งเปลี่ยนทั้ง4เส้นนะครับยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่ทั้ง4เส้นใช้งานได้อีกหลายหมื่นโลหรือหลายปีเลยนะฮะ นี่นะฮะซอกซับในต่างๆนะครับเดิมๆเลยนะฮะบางทีคุณไปซื้อรถที่เขากุหมดแล้วเก็บหมดแล้วคุณจะไปรื้อเขาเขาก็คงไม่ให้คุณรื้อแต่ซื้อกับผมเนี่ยผมถ่ายให้ดูแบบดิบๆเหมือนให้คุณดูเลยว่ามันเป็นแบบไหนนะฮะ ดูนะครับ ชอบหรือไม่ถูกใจหรือเปล่าลองดูนะครับ เดี๋ยวผมนิดนึงนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันมีคอมเมนต์ขึ้นมาบ้างหรือเปล่านะครับ ยุงก็กัดเก่งเหลือเกินนะครับนี่นะฮะลองดูนะครับพี่ๆ FC นะครับชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวคันนี้จะเก็บงานน่าจะมีอีกประมาณสัก2วันนะครับประมาณสัก2วันแล้วเดี๋ยว จะถ่ายคลิปลงไปในช่องนะครับจะถ่ายคลิปลงไปในช่องเหมือนที่พี่ๆ FC เคยได้เห็นกันนั่นเองนะครับ โอเคมาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างนะครับห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างนะครับ นี่นะฮะห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างนะครับ ไอ้โช้คเนี่ยผมก็เปลี่ยนให้ใหม่แต่เป็นของเชียงกงนะครับผมคู่หนึ่งก็ประมาณ1,000นะครับผมเบิกใหม่เลยแกนใหญ่นะครับผมของเชียงกงนะฮะบางอย่างต้องเปลี่ยนของใหม่บางอย่างต้องเปลี่ยนของเชียงกงแต่ช่วงล่างจะเน้นของใหม่หมดนะครับแต่บางอย่างไอ้โช้คพวกเนี้ยซื้อใหม่มันจะเป็นของเทียบมันจะไม่ค่อยทนผมก็เลยเบิกของเชียงกงให้นะครับห้องเครื่องก็จะสกปรกตามนี้นะครับแต่ไม่มีหยดไม่มีย้อยไม่มีเยิ้มนะครับและเดี๋ยวคนชงรถจะเนรมิตให้มันใสให้มันกิ้งเลยนะครับผมเนี่ยนะฮะ พวกฝาพวกเนี้ยเดี๋ยวจะเนียนเลยครับอันนี้เป็นฝาดำๆนะครับ บางคันเราล้างนะครับจนเวลาวันลูกค้ามาซื้อรถอ่ะบอกผมว่าพี่ฝาหน้าเปลี่ยนมาหรือเปล่านะครับผมบอกไม่ใช่มันสะอาดเหมือนใหม่เลยนะครับเนี่ยนะฮะมันจะมีคราบอยู่เดี๋ยววัน จริงมาลองดูนะครับวันที่รถเสร็จมาลองดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงใครที่หารถใช้งานนะครับคันนี้ค่าตัวเมื่อวานเปิดคลิปให้ดูไปแล้วใน TikTok ที่ไลฟ์ไปคันนี้ออกข้างป้ายแดงณปีนั้นนะครับณปี 2007 1,599,000 บาทยัน 1,699,000 ครับมันมีอยู่2ตัว ตัวเนกับไม่เนแต่ตัวนี้ไม่เน 1.6 ล้านนะครับ1.6 ล้านทอนบาทเดียว1.6 ล้านนะครับปัจจุบันผมขายให้ 229,000 บาทลองดูนะครับคุณลองดูบางคนบอกรถประมูล จบไปที่แสนต้นๆแต่คุณอย่าลืมนะงานก็ยังไม่ได้เก็บคุณก็ไม่ได้ลองขับรถคุณไม่ได้ลองอะไรซื้อไปอาจเก็บงานแพงกว่านี้ก็ได้นะครับผมซื้อไปอาจจะเก็บงานแพงกว่านี้ได้พ่อค้ารถประมูลนะครับ เคยมาถามผมเคยคุยกับผมนะครับ บอกไปว่าเก็บใจเก็บมาเจ็บตัวครับผมซื้อรถที่ทำสำเร็จแล้วดีกว่าเยอะแล้วเดี๋ยวคันนี้ช่างฟิล์มจะมาเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่ทั้งคันด้วยนะครับผม ขอบพระคุณครับเดี๋ยวมาต่อคันนี้ดีกว่าครับเพื่อจะได้กระชับเวลาคันนี้นะครับลงคลิปไปแล้วนะครับ 1.6 ตัว G ปี 2008 เก็บช่วงล่างเก็บสีเก็บอะไรให้หมดแล้วเก็บภายในให้ทุกคันแล้วนะครับคันนี้ 149,000 บาทนะครับผม Civic FD รถบ้านฝากขายนะครับผมไม่ได้เก็บงานใดๆให้ทั้งสิ้นนะครับผมเปลี่ยนแค่คิ้วให้เฉยๆเพราะเรามีอะไหล่อยู่แล้วคลิปลงไปแล้วนะครับคันนี้ 100,000 ปรับราคาให้แล้ว 145,000 บาทนะครับ 145,000 บาทนะครับหรือจบราคาเนี่ยเดี๋ยวผมคุยกับเจ้าของให้นะครับรถขับขี่ดีนะครับ รถปี 2006 นะครับ FD ปี 2006 คันนี้เก็บงานเสร็จหมดแล้วคันนี้เก็บงานไปมากกว่า 50,000 บาทนะครับตอนซื้อนะเก็บตอนแรกนึกว่าไม่ต้องเก็บอะไรมากมายแต่ทำไปทำมาเก็บทั้งสีเก็บทั้งช่วงล่างเก็บทั้งภายในเปลี่ยนผ้าหลังคานะครับผมเปลี่ยนโช้คไปนะครับผมเก็บไปใหม่นะครับคันนี้เปิดเลย 219,000 บาทออติส 1.6 ตัว G ปี 2013 คลิปถ่ายเสร็จแล้วกำลังจะ on เย็นนี้นะครับกำลังจะ on เย็นนี้นะฮะ ส่วนคันนี้ซิตี้มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับผมรถ turn โชว์รูมของโตโยต้านะครับผมเปิดราคาให้เลย 169,000 บาทนะครับ 169,000 บาทสีใหม่ทั้งคันนะครับเก็บรายละเอียดไปให้หมดแล้วนะครับพร้อมใช้งาน สวิฟปี 2010 1.5 นะครับ 1.5 หายากนะครับมือเดียวป้ายแดงออกห้าง เข้าศูนย์บริการตลอดนะครับเก็บช่วงล่างไปให้ใหม่เพิ่มเติมไปแล้วนะครับคันนี้ปรับราคาเลยขายได้ขายนะครับ 179,000 บาทนะครับ นี่นะครับ คันนี้ ซิตี้ปี 2009 นะครับผม 169,000 บาทเท่ากันนะครับ 169,000 บาทเท่ากัน ออติส 2009.10 รถ turn โชว์รูมโตโยต้าบัสเก็บสีในโตโยต้าบัสทำสีในห้างนะครับในโตโยต้าบัส เรามาเก็บช่วงล่างเรามาเก็บภายในให้นะครับผมพร้อมถอดซักถอดฟอกคันนี้ 159,000 บาท 09.10 นะครับ 1.6 ตัว G คันนี้ของอาจารย์มหิดลนะครับของอาจารย์มหิดล ปี 2012 1.6 ตัว G 1.6 ตัว G เก็บสีให้ใหม่ทั้งคันนะครับผมรถมือเดียวนะครับวิ่งมาแค่190,000นะครับ190,000เปลี่ยน rack เก็บงานภายในเก็บงานสีให้เก็บช่วงล่างไปให้แล้วนะครับผมเอาไปพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็ฟิล์มข้างหลังเดี๋ยวเขาจะมาติดให้ที่มันเบลอๆนะครับเดี๋ยวเขากำลังมาติดให้นะครับผม คันนี้ปี 2010 เครื่องดูโอเรียบร้อยนะครับคันนี้ก็ดูโอนะครับดูโอทั้งสองคันปี 10 ไฟกระจายเรียบร้อยนะครับ 179,000 บาท 179,000 บาทนะครับ 1.6 ตัว G นะครับ นี่นะฮะรถเราก็จะมีประมาณนี้ คันข้างหน้าอันนี้ลงขายตัดไว้แต่ยังไม่ได้เคยลงใน YouTube นะครับแต่ไม่เป็นไรเราไม่ตัดแล้วนะครับหรือว่าใครจะตัดผมให้ตัดภายในวันหยุดยาวนี้นะครับ 139,000 บาทคันนี้ปี 2010 นะครับต้องมีเก็บงานตัวช่วงล่างนิดนึงแล้วก็มีเก็บงานเบาะนะครับนี่นะฮะเก็บช่วงล่างนิดนึงแล้วเก็บงานเบาะนะครับแต่ไม่ได้สปาให้ถ้าอันนี้รอทำ ถ้าใครจะเอาไปสภาพนี้เลย 139,000 บาทแต่ถ้าเก็บงานเสร็จราคาเดียวกันนะครับ 169,000 บาทลองดูนะฮะ นี่นะฮะลองดูนะฮะมือเดียวป้ายแดงนะครับซื้อเงินสดด้วยนะครับคันนี้เทิร์นโชว์รูมมานะครับยังไม่ได้เก็บงานนะครับผม แล้วก็มีฝั่งนี้นะครับหลักหมื่นเชฟโรเลตนะครับเชฟโรเลตออปต้าปี 2008 นะครับ CNG เดิมโรงงานถอดแล้วนะครับเป็นของอาจารย์ ที่เขาเกษียณอายุไปแล้วนะครับ 69,800 บาทนะครับขับขี่ดีนะฮะ 69,800 บาทขับขี่ดีจริงๆนะครับผม นี่นะฮะคันนี้ขับขี่ดีนะครับผมฝากกันไว้ด้วยนะครับ ใครที่ไม่เคยมาร้านเรานะครับร้านเราขายแต่เงินสดนะครับไม่มีผ่อนใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ต้องโทรมาถามเรื่องผ่อนนะฮะเราไม่เน้นผ่อนนะครับเราเน้นเงินสดเท่านั้นนะครับ เพราะเราขายไม่แพงนะครับรถเราราคาไม่เกิน 300,000 บาทนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่แสนกว่าบาท 200,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับมีหน้าร้านชัดเจนไม่มาดูรถมัดจำมามีบริการสไลด์ออกทุกวันนะครับมีบริการสไลด์ทุกวันนะครับผม เราสามารถสไลด์ได้เลยนะครับแค่มัดจำมามีบริการสไลด์ตลอดนะครับผม ออติสตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะครับออติสตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะครับกำลังหารถหลักหมื่นเข้ามาเติมนะครับแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีรถนะครับหรือใครจะมีรถจะขายนะครับโทรมาได้นะครับยินดีให้ราคาดีเป็นพิเศษนะครับ อะไรนะครับ อยู่กรุงเทพครับรถอยู่กรุงเทพพุทธมณฑลสาย2กรุงเทพครับ อยู่ที่กรุงเทพมหานครครับ ไม่ไกลนะครับพี่บางคนบอกว่ากรุงเทพไกลกรุงเทพเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยนะครับไม่มีคำว่าไกลนะครับผมและรถร้านเราขายไม่แพงนะครับ ไม่ได้แพงที่สุดไม่ได้ถูกที่สุดราคากลางๆสภาพไม่ได้แย่ที่สุดอาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ก็ดีไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ไม่แพ้ใครแน่นอนออติสทุกคันไม่ใช่แท็กซี่นะครับ เป็นรถบ้านแท้ๆคนออติสไม่ใช่รถแท็กซี่ แต่คนใช้แท็กซี่เลือกที่จะใช้ออติสเนื่องจากมันทนมันอึดราคามันไม่แพงอะไหล่มันหาง่ายอะไหล่มันถูกนะครับ ซ่อมมันจบมันไม่จุกจิกนะครับ นี่นะฮะ รถทุกคันที่อยู่ในช่อง IZE USED CAR อยู่ที่นี่หมดแล้วนะครับผมฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ผมสัญญาจะหารถดีๆ แล้วก็ทำรถถึงเก็บงานแบบจุใจแบบ กำไรไม่เน้น เน้นคุณภาพมาแบ่งปันพี่ๆ FC IZE USED CAR ได้เอาไปใช้งานนะครับ ใครหารถมือ 2 ใช้งานสักคันราคาไม่แพงนะครับ ฝากร้านเล็กๆของ IZE USED CAR ไว้ด้วยนะครับ ร้านเล็กๆนะครับ เราเป็นร้านเล็กๆ แต่ ได้มาตรฐาน
FC ค่ะ
ขอบคุณครับ เราเป็นร้านเล็กๆจริง แต่เราคิดว่าเรามาตรฐานนะครับ ทั้งเก็บการเก็บงานนะครับ ทุกๆ อย่างในอุตสาหกรรมรถยนต์เรามี partner ที่ดีนะครับ ทั้งงานเครื่องงานเกียร์งานช่วงล่าง เรามีช่างซ่อมนะครับ งานภายในพวกเบาะต่างๆ งานหนัง เรามีช่างซ่อม งาน body งานสี เรามีช่างซ่อม งานกระจกนู่นนี่นั่นเรามีช่างซ่อมที่ประสบการณ์ แต่ละที่ทำมามากกว่า 20 ปีขึ้นนะครับ แต่ละที่ทำมามากกว่า 20 ปีนะครับ ตัวผมทำรถมาอาจจะไม่ถึง 10 ปีนะครับ ผมทำมาหลายปีแต่ไม่ถึง 10 ปี แต่พวกพี่ๆที่เขาซ่อมรถเก่งๆ ที่เขาทำรถเก่งๆ ที่เขาเก่าๆ ที่ผมนับถือที่ผมรู้จักเนี่ยเขาทำมาไม่ต่ำกว่า 20 ปี อย่างงานสีพี่เขาทำมา 30 กว่าปีนะครับ งานพวกเครื่องเกียร์อันนั้นอ่ะพี่อู่ที่ทำกันประจำอ่ะอันนั้นอ่ะทำมามากกว่า 20 ปี อยู่ในวงการเต็นท์รถมามากกว่า 20 ปี เขาซ่อมรถให้เต็นท์รถทำรถมาเป็นหมื่น เป็นหลายพันหลักหมื่นคันก็ว่าได้ผ่านมือเขามาหมดแล้วนะฮะ นี่นะฮะใครที่อยากได้รถมือสองดีๆ แนะนำนะครับ ฝากร้านเล็กๆไว้ด้วย ยังไงวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับผม ติชมอะไรได้ อยากลงโฆษณา อยากให้รีวิวอะไร อยากขาย อยากให้ไปซื้อ อยากขายอยากได้รถรุ่นนี้ อยากให้ช่วยหารถให้ แนะนำโทรได้นะครับ 081-495-2929 เบอร์นี้ติดต่อผมได้โดยตรง ขอบคุณครับ